ฮัลโหลครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับ เมื่อกี้อาจารย์ก็อัดไปอีกรอบหนึ่งแล้วเนี่ยมันพังไปโปรแกรม OCam น็อก ก็เลยมาใช้โปรแกรม FreeCam ส่วนโทรศัพท์ไม่ได้ถ่ายนะครับ ถ่ายแล้วกว่าจะอัพขึ้นมานี่ วิดีโอเดียวร่วม2 ชั่วโมง บางทีรออยู่นั่นแหละครับ นะ มีแต่เรื่อง อุปสรรคทั้งนั้นนะครับ นะดูสิครับกว่าจะได้สักหนึ่งวิดีโอเห็นไหมเห็นไหม โอ้ตาลายหน้ามืดนี่หิวแล้วเนี่ย โปรแกรมทุก อย่างทุกสูตรกว่าจะอัพขึ้นให้ท่านได้ชมได้นี่ใช้เวลานานกว่าจะประมวลผลด้วย แล้วก็ไหนจะทำ เป็นภาพแล้วก็ทำสถิติให้ดู อันนี้ไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ว่าการคำนวณบางครั้งนี่ใช้เวลา นานนะเหนื่อยยากแสนเข็ญ มันถึงได้เป็นยาวใหญ่ คนเยอะเลยครับ ทีนี้ก็ มาดูครับมาดูเดี๋ยวโดนโปรแกรมเล่นงานอีก มึนงงไปหมดแล้วเดี๋ยวมาดูสถิติก่อนก็ได้นะ สถิตินี่ บางคนอาจจะเห็นไม่หมดเนาะ นี่ สูตรนี้ไม่รู้จะเดินอีกสักกี่งวดนะเพราะว่ามัน กินเวลา20 กว่างวดแล้ว เตรียมตัวไปด้วยนะครับว่าจะโดนกิน ไม่รู้งวดไหนนะ แต่ว่าอาจารย์ก็ทำให้ตลอดนะ งวดที่1ครับ7กับ0 5กับ6วันนี้มาสูตรเดียวนะสูตรนี้ งวดที่2งวดที่2ก็9กับ2 1กับ2ครับ งวดที่3 7กับ0 9กับ0ได้79กับ79นะ งวดที่4กับ9กับ2 6กับ7ได้คู่72นะ งวดที่5 8กับ1 6กับ7ได้6 1นะ6 1ได้คู่เลย งวดที่6ครับ1กับ4 6กับ7ก็ได้1 7นี่ละ ได้1 7 งวดที่7ครับ2กับ5 1กับ2ก็ได้2 5นะ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ บางคนได้แต่เร่งเร่งเร่งได้แต่พูดจา โอ้อาจารย์ไม่โกรธหรอกครับแต่ว่าบางทีน้อยใจจนไม่อยากจะทำให้ดูเลย อยากจะโพสต์ แต่ข้อมูลอย่างเดิมไม่อยากจับคู่ให้ครับ นิสัยแต่บางคนนี่ไม่รู้โดนอบรมมาแบบไหนนะ คำว่ารอคำว่าใจเย็นก็ไม่มีน้ำใจก็น้อยมาก งวดที่8ครับ1กับ4 6กับ7จับคู่นะได้6 1นี่นะครับ รู้จักให้กำลังใจกันบ้างครับกำลังใจ สะกดเป็นนะครับ โตๆกันแล้วนะ หมวดเรือตาไม่ถึงแล้ว งวดที่10ครับ4กับ7 7กับ8อันนี้ได้วิ่ง7งวดที่11ครับ3กับ6 3กับ4 3กับ6 3กับ4นะ ได้วิ่ง3งวดที่12ครับ7กับ0 1กับ2ได้7 1 13ครับ7กับ0 1กับ2ได้7 2นี่ งวดที่14ครับ3กับ6 3กับ4ได้3 7อาจารย์เองก็วันๆนะโพสไม่รู้ว่าไหนจะโดนกินเดี๋ยวโดนด่า เช็ดอีก เพราะฉะนั้นจงอย่าโลภครับค่อยๆแทงมีทุนก็ค่อยๆ6กับ1นะ6กับ9 0กับ1ครับได้6 1นะ ชีวิตนี้ยังมีอีกยาวไกลหรือว่าสั้น ก็แล้วแต่บางคนเนาะ ชะตาชีวิตมันช่าง ลึกล้ำจริงๆนะ8กับ1 7กับ8อันนี้ได้วิ่ง8นะวันที่17 5กับ8 2กับ3นี่ได้3 5เลยนะครับ17ได้3 5วันที่18ครับ6กับ9 8กับ9ได้6 8เนี่ยจับคู่นะ19ครับ2กับ5 8กับ9ได้5 9นะครับ วันที่28กับ1 9กับ0เนี่ยเริ่มให้ตั้งแต่งวด068หรือนี่ไงนะ068วันที่19 59เนี่ย2กับ5 8กับ9ครับ แต่ละสูตรก็จะคิดค้นออกมานะ งวดที่20ครับ0กับ8 8 8กับ0 9กับ0ได้08นะ08นี่ได้0ได้8งวดที่แล้วครับเนี่ย9กับ2 7กับ8นะ โอ้ไม่รู้ใครจับได้รวยนักหลายๆครั้งเลยนะ ออก97 597วันที่22ครับ9กับ2 3กับ4จับคู่วนเอานะครับจับคู่วนเลย นะครับ มา10หน่วยเนี่ยตรงเนี้ย ขอให้รวยนะครับเจ้ามืออย่าอั้นนะครับ ใจแฟร์ๆหน่อยครับเพื่อ คนอื่นจะได้ มีโอกาสบ้างนะ นี่อาจารย์ก็จับคู่ให้แล้วเดี๋ยวโปรแกรมโอแคมนี่เลิกใช้แล้วไม่เอาละ แฮงกระจอกมากไม่เอา ทำให้งานเสียไม่ใช่คุณภาพดีนะโปรแกรมฟรี ติดโฆษณาได้ก็ยาวเหยียด นี่ตอนนี้มาใช้ฟรีแคม ที่มีคนบอกว่าไอ้ใช้แคปหน้าจอเมื่อก่อนอาจารย์ใช้จนเข็ดจนเบื่อเลยนะ แต่ตอนนี้ยังมีหลายโปรแกรมหน่อยสามารถเลือกได้ เอาที่ไม่ซับซ้อนมากเพราะเราทำข้อมูลจนเหนื่อยซับซ้อนมามากพอแล้ว จับ9กับ2 3กับ4นะจับเป็นคู่ก็ได้ดังนี้ครับ นี่ วนแล้วได้9 7นะ ได้9 2 2 9ต้องกลับตัวด้วยนะ9 3 3 9 9 4 4 9 2 3 3 2นะ2 4 4 2 3 4 4 3ถ้ามันเบิ้ลนะ9 9 2 2 3 3 4 4เอาให้ครบเลยนะครับ เอาให้ครบเลย แล้วก็ มีแต้มมีเด่นให้ตัดนะ ใช้ความสามารถ ใช้สูตรที่อาจารย์ โพสต์ให้ดูแล้วนะโต๊ะแต้มนี่ก็ ลงให้แล้ว ดึงด้วยแต้มนี่เหลือไม่กี่ชุดหรอกนะอย่าเอาแต่ทีโพยทีพายว่าเยอะนะ ชีวิตต้องสู้ต้องเรียนรู้อย่าทำเป็นมึน อย่าทำเป็นเบลอไม่รู้เรื่องทำไม่เป็น ได้แต่โพสต์ว่าได้อะไรอ่ะ ได้อะไรหรือยังได้หรือยังสงสัยจะโพสต์ตอนออกไม่รู้พูดออกมาได้ยังไงนะเจ้าพระคุณเอ้ย นะ หัดใช้ หัวคิดก่อนครับก่อนโพสต์นะ พออาจารย์ก็ทำจนเหนื่อยจนมึนนะ อยากจะช่วยเหลือทุกคนนะ อยากจะช่วย แต่ว่าช่วยได้ไม่หมดหรอกนะ เพราะว่าอาจารย์ก็ไม่รู้ว่าเลขจะออกอะไรบ้างในสูตรนี้ถ้าเกิดว่ามันหลุดอีกนะโดนด่า อย่างหนักอีก ก็วัดดวงเอาครับ ที่มันเข้ามาแล้วก็ไม่เอาจะมาเอา ตอนที่ไม่รู้จะหลุดหรือไม่นะ <laughs> พูดก็แล้วก็ขำนะชีวิตของคนเล่นหวยเนี่ย เจ้ามือก็จ้องแต่จะอั้นนะ ซื้อลอตเตอรี่ก็ โดนแต่จากกอยโดนโกงโดน นะ โดนอะไรเขาเรียกโกงราคาเหรอ นะครับ มันจะมีชุดเด่นนะเอาแต้มอะไรมาตัดมาดึงนะชุดรองก็อย่าทิ้งนะถ้าเกิดหวยออกมานี่ไม่ได้เอาชุดที่ทิ้ง เอาชุดอื่นเล่นนี่ชุดที่ออกเอาไปทิ้งเนี่ยตายเสียดายตายก็จะออกก็อีกหลายวันนะ แล้ววันหน้าก็ไม่รู้ว่าเลขนี้จะเป็นยังไงอีกนะครับ โอเคครับทุกคนนะ ขอให้โชคดีมีชัย นะทั้งคนเล่นและคนรับนะ ก็ต่างคนต่าง ที่จะ เอาตัวรอดได้จากการที่ควักเงินออกไปจ่ายก็นะ คนเล่นอยากได้เงินคนรับแทนก็อยากได้เงิน นะครับ ไม่รู้เจ้ามือมา แล้วเอาไปอั้นหรือยังเนี่ยของอาจารย์นี่นะ ใน VIP นี่ก็ไม่รู้เข้าไปแล้วกี่คนนะไวเจ้ามือยอมนับถือครับท่าน ไวดี ก็อย่างนี้นะคนต้องฉลาด ต้องมี backup ที่ดีด้วยนะ โอเคครับขอให้ทุกคนโชคดีครับคืนนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะโพสต์ครับแต่ว่า ต้องไตร่ตรองไม่งั้นเดี๋ยวโดนด่าโดนบ่น อาจารย์กลัวมากเลยเรื่องนี้ กลัวจะด่ากลับนะสิเพราะอาจารย์ด่าเจ็บ นะ ด่าจนผูกคอตายเลยก็มีนะ ไปผูกคอกบนั่นไม่ใช่อะไรหรอก โอเคครับพูดมากไม่ได้แล้วโอเคทุกคนจงโชคดีครับแต่ถ้าเราไม่พูดเราก็ ไม่รู้นะว่าเราเสนออะไรกันอยู่นะครับสวัสดีครับ